หัง
ก็
สัมมา
เจริญ คำพูด
สัมพุทโธ
ทั่วไป
ภะคะวา
วัน นี้ก็เป็นวันพระ
พุทธัง ภะคะวันตัง
วันที่ 9
อภิวาเทมิ
พุทธศักราช 2565
สวากขาโต
ความเป็นมงคลของ
ภะคะวตา
มนุษย์โลกชาวโลก
ธัมโม
ในการที่จะสร้างความดีสร้างบุญ
ธัมมัง
ปู่ย่า
นามัสสามิ
ท่านผู้มีศีลมีธรรมผู้ใฝ่ดีทั้งหลาย เข้าวัด
สุปฏิปันโน
สร้างบารมี
ภะคะวะโต
สร้างวัดสร้างวาสร้าง
สา
วิหาร
วกสังโฆ
แต่สำหรับนัก
สังฆัง
เจริญจิตตภาวนา วิปัสสนาภาวนา
นามามิ
ก็ขอชื่นชม วันนี้พวกเราก็จะเจอกันญาติธรรมทั้งหลายเราก็จะเจอกันในเวลา 9:30 น.อาตมาก็จะลงไปนำสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาสมาทานพระกรรมฐาน ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมก็ต้องสม่ำเสมอ ปฏิบัติตนให้เสมอต้นเสมอปลายคำนี้อาตมาฟังตั้งแต่อาตมายัง เป็น วัยรุ่นหรือหมาย ไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดอัมพวัน ก็ได้ยินพระเดชคุณหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม พูดบ่อยๆแนะนำบ่อยๆให้ มาวัดปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมออาตมาก็3 เดือนเจอหลวงพระเดชคุณหลวงพ่อครั้งนึงหรือบางทีก็เดือนเดียวบางทีก็2 เดือนแล้วแต่โอกาสแล้วแต่เวลาที่จะลางานได้ สมัยเป็นฆราวาส นี่คำสั่งสอนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย ทำให้อาตมาภาพเนี่ยซึมซับ วันหนึ่งชีวิตก็พลิกผันก็ได้มาศึกษา โลกของความเป็นจริงของมนุษย์โลกว่า ต้องมีบารมีถึงจะมา สู่เส้นทางธรรมแล้วการสั่งสมบารมีก็ ต้องหมั่นสั่งสมอย่างสม่ำเสมอ วันนี้วันพระก็อยากจะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีศีลมีธรรมเข้าวัด สร้างบารมีกันในโอกาสของ เราถือชาติของความเป็นมนุษย์ก็ขออนุโมทนาชื่นชมกับสำหรับผู้ที่ เห็น อาตมาได้พูดหรือว่ากดรูปหัวใจก็ดีหรือติดตามก็ดีก็ขอชื่นชมขอให้ท่านทั้งหลายจงงอกงามไพบูลย์ ในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้ามภพข้ามชาติ มาสร้างบารมี มาร่วมกันสั่งสมคุณงามความดีให้มากๆเข้าไว้เพื่อจะได้เป็นต้นทุนในการเดินทางก็ขอชื่นชมอนุโมทนาในเช้าวันนี้เป็นวันพระ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญงอกงามไพบูลย์มีศีลมีธรรมร่ำรวยสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทุกคนทุกท่านเทอญขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายทั้งปวง